น้ำท่วมหลายจังหวัดหลายภูมิภาคเลยครับ พี่น้องทั้งสปป.ลาวกันนักคือกัน พี่น้องทั้งสปป.ลาวว่าเอ้าปีนี้คือบ่เห็นไทยแลนด์ไปไทยแลนด์กันนักอยู่ครับพูดกันนะพอข้ามไปก็ มาทำไมมายุ่งของคนลาวทำไมเหรอบางที่ต้องให้กำลังใจเพิ่นนะครับพวก ทำงานเกี่ยวกับกู้ภัยก็ดีอย่างนำถนนหนทางก็ต้อง รีบหลกรีบหลีกให้เขาเจ้าไปก่อนครับเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแต่ก่อนนะครับทุกคนเริ่มจากเจ้าของนะครับเขามาใช้ประโยชน์คือกัน อย่าเอาเปรียบธรรมชาติแล้วเรารักษาธรรมชาติไว้อย่างน้อยครับถ้าทุกคนเริ่มจากตัวเองไม่โทษใครเนี่ยดีครับ งานสำรวจป่านะครับมื้อนี้ ป่าตะกี้ป่าพื้นนี้โอ้ เป็นป่าที่ แน่นหนาอุดมสมบูรณ์ มาหลังๆเนี่ยอยากเสื่อมโทรมไป ตอนนี้กำลังสิฟื้นขึ้นมาอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ใส่ธรรมชาติ จะใส่เปลืองหลายอย่าเอาเปลือกเพิ่นหลายว่าซั่น เอาไว้หาอยู่หากินแบบนี้แหละเนี่ยสำรวจกันอยู่นี่เก็บเห็ด เก็บหาวไป ช่วงนั้นนะโอ้ เสื่อมโทรมแบบน่าใจหายเลยว่าซั่นคำแพงว่า สมัยก่อนนี่มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยโอ้สัตว์สาราสิ่งกระต่ายโดดออกตื่นนะครับ ซุมื้อนี้โอ้โห เสื่อมโทรมไปหลายครับจากฝีมือของไทเฮานั่นแหละ เขามาใช้ประโยชน์แล้วก็ ทำลายระบบโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการใช้ ธรรมชาติจักหน้อยเพิ่นว่า ฝนตกทุกมื้อมื้อนี้มาสำรวจนะครับกับกำแพงสำรวจป่าเบิ่ง ไหนๆก็มาให้มาหน้าแล้วว่าซั่น ไปครับสำรวจป่ากัน ก่อน นี่นอขึ้นแบบนี้นะครับ อ๋อนี่ครับ ฟังทางนี้ก็มีสังเกตเห็น โอ้ ก็ยังเพิ่นเอิ้น ก็ไผ่ป่าก็ไผ่ขี้ เจออะไรไหมละขุนกำแพงเจอแต่น้ำแฉะๆครับเพราะว่าฝนตกดีดีฝนชุ่มเมื่อ คืนก็ตกเมื่อคืนครับน้ำนี่ น้ำท่วมหลายจังหวัดหลายภูมิภาคเลยครับ ไทยแลนด์ก็ดี พี่น้องทั้งสปป.ลาวก็หนักคือกัน โอ้ นะเอา ต่างคนต่างดิ้นรนซอย <laughs> บ้านกันไปซะก่อนครับทั้ง พี่น้องทั้งสปป.ลาวว่าเอ้า ปีนี้คือบ่เห็นไทยแลนด์ไป ข้ามไปซอย น้ำท่วมฝั่งไทยแลนด์ก็หนักอยู่ครับ ไทยแลนด์ก็หนักอยู่ หลายจังหวัดตามข่าวนะครับ ช่วงนี้เนาะ ถ้ามัน เหตุการณ์หนักๆก็นี่ก็ บ่แน่คือกันนะครับแต่ว่า อย่างที่เรารู้กันเนาะพอข้ามไปก็ มันก็มีส่วนหนึ่งแหละครับที่มาทำไมไม่ยุ่งของคนลาวทำไมเหรอ บางที่ต้องให้กำลังใจเพิ่นนะครับ พวกทำงานเกี่ยวกับ กู้ภัยก็ดีอิหยังก็ดีจังซี้หน่วยฉุกเฉินต่างๆนะ แล่นนำถนนหนทางก็ต้อง รีบหลบรีบหลีกให้เขาเจ้าไปก่อนครับ วันนี้เขาเจ้าว่าทำงานหนักๆอะ ถ้าไม่มีคำชื่นชมยืนยอกอะเฉยไปสักให้ดีครับ <laughs> จังพี่น้อง YouTube ทั้งสปป.ลาว อันนั้นกันอยู่ขณะนี้หลายเนาะ แต่ส่วนมากก็สิเว้าให้คน ที่มีอคตินะครับเป็นส่วนน้อยแล้วครับ ไม่ถือสากันเนาะ ที่แน่ๆไทยก็หนักครับ ไทยก็หนักเพราะฉะนั้น หน่วยงานแต่ละหน่วยงานแต่ละ จังหวัดแต่ละอำเภอก็ต้อง ประจำการ งานกันก่อนนะครับซอยเหลือกันไปซะก่อนครับ ป่านี่ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแต่ก่อนนะครับ นี่ก็เริ่มจะกลับขึ้นมานะครับ ตอนมื้อนี้มาสำรวจมีแต่น้ำชื้นแฉะครับเห็ดหาวยังบ่ทันมีเลย ยังไม่มีครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนครับ <laughs> ฝากเข้าทุกคนเริ่มจากเจ้าของนะครับพอใช้ ใช้ประโยชน์คือกันเขามาใช้ประโยชน์คือกัน อย่าเอาเปรียบธรรมชาติแล้วเรารักษาธรรมชาติไว้อย่างน้อยครับ ถ้าทุกคนเริ่มจากตัวเองไม่โทษใครเนี่ยมันก็จะ ดีครับ ผู้นั้นก็คิดแบบนี้ผู้นี้ก็คิดแบบเดียวกันมันก็ กลายเป็น ขุมกำลังอันใหญ่โตมโหฬารได้คือกันครับ แต่ก่อนนี่โอ้ขึ้นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ป่าอุดมสมบูรณ์นี่นี่ เหมือนนี้เสื่อมโทรมนี่เริ่มจะกลับมาแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อ อุปกรณ์การทอบกล้าสมัยใหม่ยุคนี้อย่าไป
เนี่ยต้องยกสูงๆเนี่ย
โอ้ มีกะละมังอันหนึ่ง
อันนี้ขึ้นแนวว่าง
กะละมังเนี่ยอ๋อนั่นน่ะว่างมันนึกว่ามานั่งทอบด้วยซั่นดอกโอ้